สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมคือเก่านะครับ ช่องไพแอนด์หำโอนะครับ มื้อนี้มีงานว่าวลูกน้อยหรือว่าวสองห้องนะครับ เมตร 50 งานตามสั่งนะครับ พอดีหมู่โทรมาสั่งว่าอยากเล่นว่าวก็เลยเฮ็ดให้ แต่ว่าเอาเป็นแบบคลาสสิกแบบโบราณจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นงานเมตร 50 งานไม้ไผ่นะครับ ก็ติดเป็นถุงปูน อาจจะยับๆ จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ก็เอาลวดลายใส่จักหน่อย เพราะว่าถุงปูนมันบ่มีลวดลายอหย่างเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งด้าน อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งด้านหลัง นี่ครับ ตอนนี้ครับ มาเบิ่งด้านหลังนะครับ ผมเอิ้นด้านหลังเด้อครับ ด้านนี้ แต่ว่าบางพื้นที่ บางเทื่อพี่น้องชาวว่าวเพิ่นกะเอาทางนี้แล่นนะครับเนาะ เดี๋ยวบัดนี้ผมสิมาตั้งเครา ตั้งเคราเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวสิให้หำโอนี่เป็นคนถือว่าวก่อน ตอนนี้ผมได้เฮ็ดเคราเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้บ่ทันตั้งนะครับพี่น้อง จริงๆ การตั้งเคราว่าวของผมนี่ ตามทั่วๆ ไปก็คือบางคนสิตั้งสินะครับเนาะ แต่ส่วนมากก็บ่เกินกันหลายนะครับ ของผมก็ตั้งเป็นการวัด วัดเอาเด้อครับ นี่ครับ วัดเอาทั้งจุฬาทั้งลูกน้อยนะครับ วัดเอาว่า เนี่ยครับ เฮาวัดตรงกลางก่อนนะครับเนาะ แล้วเฮาก็มาดึงเบิ่งว่า เนี่ยครับ มันทอกัน เฮาก็ขยับขึ้น คืออันดับแรกก็คือวัดให้มันทอกันก่อน แล้วก็เอาข้างล่างหลายกว่านะครับ แล้วเฮาค่อยไปปรับเวลาแล่นอีกเทื่อนึง เนี่ยครับผม เพราะว่าข้างล่างหลายกว่าจักหน่อยนี่ เพื่อว่าวาวมันสิบ่ได้เข้านั่งนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ เบิ่งเลยครับเนี่ย ข้างล่างสิยาวกว่าจักหน่อยนะครับ นี่ข้างล่าง นี่ข้างเทิงนะครับ ง่ายๆ ครับผม เราก็ดึงออกมาเลย เราก็มัดเอาเลยครับผม นี่ครับ ยังไม่ครับ เมื่อกี้มันเลื่อน นี่มันยาว เขาก็ลงมาอีก เดี๋ยวเวลาไปแล่น เดี๋ยวเบิ่งอาการว่าวอีกเทื่อนึงนะครับผม การตั้งเคราบ่ยากพี่น้องครับ วัดตรงกลางเอา เนี่ยครับผม อันนี้ก็มามัดเลยนะครับ กาว แล้วเวลานั้นมาด้านข้างมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ส่วนมากก็คือกันล่ะครับนี่ แต่ว่าผมก็จะเอาประมาณตรงกลางเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ว่าวถุงปูนนะครับผม นะครับ สำหรับใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามให้แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดว่าวต่อๆ ไปเนาะครับเนาะ แล้วก็เฮ็ดคลิป เดี๋ยวมื้อถ้ามีลมแฮงๆ ผมสิแล่นให้เบิ่งนะครับว่ามันขึ้นบ่ นี่เป็นงานของหมู่ หมู่สั่งมานะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ